All that's left is a window to my soul. Come and get it.
สวัสดีครับ อยู่กับผมนาย FC Gamer ในเกม Far Cry 3 part ที่ 2 นะครับ มันมีภารกิจหนึ่งก็ทำข้ามไปนะครับ ไม่ได้ถ่ายไว้ ก็ขอกล่าวประทานโทษณ บัด now เรากำลังทำภารกิจที่มีชื่อว่า เกิดอะไรขึ้น
Is to attack our village.
What Prepare Attack all Village
Gathering weapons even as we speak. My friends are in trouble too.
เพื่อนฉันดู
They've been taken to somewhere called PC.
They can jump PC
Boss is gonna ransom them and then sell them anyway.
sell anyway.
Oh, this is good then.
เจสันได้โปรด ไฟ
The Rakyat will be murdered.
โซ่พ ลง
If you can sabotage the weapons so we can rise, it'll be easier to kill.
The Rakyat will be murdered. ไม่ Android
I knew we could count on
ฉันรู้
The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle.
ทหาร อาวุธ
Shut off the alarm first.
เรา แคมป์ shut off
Okay?
to alarm first.
We can distribute. They will secure the weapon shed.
Okay is trigger red
Steal the explosives,
they will
then destroy the weapons.
secure to weapon shed. โอ้โห อ่านไม่ทัน โอเค
Good luck.
โชคดี <laughs> มีการบอกให้ได้โชคดี Play the spoiler 700 กว่าโล รถมีสักคันมั้ย ประมาณแถวไหนเนาะ ประมาณแถวไหนเอ่ย ประมาณแถวไหน อ๋อ ตรงนี้นี่เอง แป๊บนึง <laughs> ไม่มีรถให้ด้วย โอ้ เดินไปก็ได้ ช่วงนี้ fit and firm นะ <laughs> อ้วนไปนิดโทษที พอดีพี่ <laughs> ไม่ไหวนะครับ รุ่นน้องอยู่นะครับ จำได้ว่าเหมือนเคยเจอเสือแถวนี้นะ คงไม่เจอหรอก ไปไป ยาวไป ยาวไป เอา ลงในท่าไหนวะนั่นอะ จำได้ว่าแถวนี้มันจะมีเข้ตัวหนึ่งใช่ไหม มันเคยเห็น ชิมิชิมิล่ะ สุดหล่อรู้ หรือเปล่า หรือเราอาจจะคิดไปเอง เดี๋ยวนี้เล่นไม่กระตุกเว้ย โอเค หยิบ M1887 ขึ้นมา M1887 เจสัน refill เลือดสิวะ ไม่สั่งกูทำเอง แหม
Wait and see. We will be safe again.
อ้าวไม่คิดอะไรด้วย ฟันทีเดียวหนีอ๋อรู้ กูจะกระทืบพวกมึง <laughs> Fix and Firm จริงเว้ย <laughs> เดินมาแป๊บเดียวใกล้มือใกล้ตีนเลย มีอะไรให้เก็บไหมเอ่ย จ้าเอ ไอเอ กูจับมึงได้แล้ว ตามกูมา ไอบีอยู่ไหน ไม่รู้ เล่นคนเดียวเอง ส่วนใหญ่เกมนี้ผมไม่ค่อยเน้นภารกิจนะ เน้นความรั่ว ความเมา ความเซอร์ โอเค ไป ใกล้ใกล้แล้ว Fix and Firm มาถึงจนได้ Going to the rocking camp โอ้โห เสือ อังกอร์ อังการอ
Here's the camp. Now for the alarm.
นี่ไง แคมป์ not to around โอ้ใจเย็นใจเย็น สไลด์นอน ไปนู่น มันนี่ รูท เดอะบอดี้ ปะ เช็คก่อน เช็คก่อน อย่าเห็นเขานะ อย่าเห็นหนูนะ หนูขอไป เสียงหายใจนี่แบบว่า ดังฟุดๆไปเลย
More reinforcements.
ใจเย็น ใจเย็น เจสัน
This island and everyone
อินแท็กด่วนๆ
Whoa!
ติดระเบิด ไปดิ 13 วิ อยู่ทำมะเขืออะไร ไป ไป โฮลีฟักพง ไป ไป 5 4 3 2 1 อะไร แฟนตาซีนะเนี่ย อะไร อะไร ไปเด้อ ทีมหนึ่งที เอามานี่มาให้ชนเล่นมา เอาลืมปุ่มกด เฮ้ยลืม ใจเย็นดิ ใจเย็น อ้าวล่อกูหลับเลย หนักใจจริง ไม่ตายเพราะลูกปืนมันตายเพราะเสือแหละโอ้ ไม่มีความใจดีกับกูเลย มึงเห็นก็ช่างเหอะมา มาเหอะ มาไปละ ว้า ไปดิอยู่ทำมะเขือเลยไป ไป อยู่ทำหาเลยลูก เก็บของ เคยไม่รู้อะไรมาก ไปนะตัวเธอ Fuck up อะไร Success playing the spoiler Jason อ่ะไฟโอเค piece of work no to random video at PC
PC.
PC Pirate Cove but of to con สันแดไปสันนั่นนั่นนั่น Remember เก็บไว้เจสัน send you อะไรวะโอ้ จะพูดไวไปไหนไว้เดนิส โอเค frame rate ไม่ตกก็สบายแล้วทีนี้ รู้สึกหลอนเกี่ยวกับน้องเคแล้วเนี่ย อย่ามาแอมนัดเดียวไปเลยไม่ชอบโว้ย โอ้โหล่อสกายเลยแถวไหนวะ แถวไหนเอ่ย อ๋อแถวนั้น ไปแถวนี้แล้วกันง่ายดี อ๋อ ไอภารกิจแคมป์นั้น อย่าให้เล่นเลย จะไม่รอดอยู่แล้ว โอเค แอมโม 20 ไม้หนึ่งงาน โอ้โห 170 เอง Sniper rifle Sniper rifle โอเค โอเคปะ ไปเอาไข่ยางมาตูมก่อน ชื่อ ไข่ยางมาตูม ไป ต่อ ไปต่อครับ ขาดไม่ได้ ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ครับ คล้ายๆใบกระท่อมแหละ ขาดไม่ได้ skill up ได้ยัง หรือว่ายังเอ่ย skill up มีสามอัน โอเค อันนี้อะไรเอ่ย เดิน skill อันนี้รู้ครับ ชึบ ไปขึ้นฝั่งนู้น ฉลามเหรอ เอ้า ไม่โดนเหรอ ช่างเถอะ
Hello?
Hello
Dr. Earnhardt?
Dr. Anhart เฮ้ย ฉันเดซี่ I borrow the doctor phone โทรศัพท์ด็อกเตอร์ ฉันเข้าใจแล้ว
How are you?
แล้วเธออยู่ไหนอะ Good ด็อกเตอร์กำลังอะไร อะไรวะ under house อ๋อ กำลังหาบ้านใหม่ให้อยู่ Since pirate come to guy อ๋อ
Okay.
โอเค
Be there later.
ฉันจะไปหาเธอทีหลัง เยี่ยม บาย โอเค ใส่มาเรียบร้อย สัตว์ ใจเย็น ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับ โอ้โห ใจเย็นดี ใจเย็นดี ฝั่งนู้นจะเห็นเปล่านะ ใจเย็นก่อนนะ ฝั่งนี้ก็ยังจะไปไม่รอดเลยนะ จะเก็บมาทำมะเขืออะไรแล้ว ไปเด้อ บ่อยู่แล้ว ไปแล้วครับ หนึ่งจอกครับ รับไปเลย1 EA โอเค เราจะไปกันอย่างแนบเนียนที่สุด ชึบ สไลด์ก่อน เดี๋ยวมันเห็นเลยชิบหาย เกิดอะไรขึ้นนะจุดนั้น สไลด์ก่อน อย่ามาแอม กูรู้ ยิ่งหลอนๆกับพวกงูอยู่ แล้วต้องไปตรงไหนต่อ มันจะพอเข้าใจอยู่นะ เอาชิบหายแล้ว ความบรรลัยมาเยือนแล้วครับ ไปดิ อยู่ทำไม อยู่ทำมะเขืออะไรแล้ว รับไป1 EA ตูม เก็บ ไป ไปดิ ด็อกแท็ก เอา โอเค ไป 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 อยู่ทำหาอะไร นาวเฮีย ตอนนี้เรา อะไรแล้ว ไม่ว่างเล่นเฮ้ย ลิซ่า I'm coming ฉันมาแล้ว ลิซ่า ลิซ่า ไปไป เอาปืนลั่น ใจเย็นดิ เปิด checkpoint recharge จะยิงกูไปถึงไหนเนี่ย เก็บ crafting medical ปะ อ้าว เธอไม่ได้อยู่ที่นี่ วาส มึงอยู่ไหน เอ้า โอ้โห
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Down and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a stripper on that pole.
Okay. If you came to party tonight, I need y'all to get y'all drinks in the air. Get your Ciroc bottles in the air.